โย่สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Max Builder MED เช่นเคยนะครับผมตอนนี้เริ่มงงชื่อช่องเองแล้ว ใช่เอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ตามคำขอท่านผู้ชม ที่จะให้มากันนะครับผมนะก็ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมนะชีวิตนี้ก็ เอาเป็นที่ได้เอาชีวิตรอดไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็เอาชีวิตรอดนะก็นั่นนะเจอหมู่บ้านอยู่บนเขาอะนะ โอเคครับ ก็ มันจะเป็นแบบ เอาง่ายๆนะคือคอนเทนต์ของช่องเราตอนนี้คือผมว่าบอกว่าไม่ค่อยเหมือนก็คือแบบ ผมพูดจริงนะไม่ใครเหมือนนะ ก็คือซีรีส์นี้นะครับเราจะทำการเล่นachievement ให้เกือบครบที่เราทำได้ครับ เยี่ยมเลย คือเราทำคอนเทนต์นะครับก็คือคอนเทนต์ เราทำการแบบ เรียกไงดีล่ะเขาเรียกว่า ป้าเชี่ย เขาเรียกว่าเป็น คอนเทนต์ที่ว่าทำ achievement เกือบครบในเกม Minecraft คนก็สงสัยเอ้าทำไมก็ไปซ้ำกับ Java อะไรนี้ก็ไม่นะครับผมก็บอกตรงว่า ในเบสเราทำยากกว่าเยอะเลยนะเพราะว่า แบบเขาไม่ได้ทำเป็นระบบสร้างโลกใหม่นั่นใจนั่นไง อันนี้เป็นแบบระบบที่ว่าคือทำเล่นนู่นเล่นนี่เดี๋ยวมันก็นั่นเองนะ ก็ ซีรีส์นี้เราอยู่ในไบโอมสวรรค์หน้านี่ไหม ขอ เก็บนี่ ซีรีส์นี้มีหลายน่าอันนี้มีหลาย part อยู่ด้วยนะครับ เกสไอเหรอ นี่ ก็ เดี๋ยวผมเดินไปตามหาแถวนี้ผมเกิดไม่ค่อยดีอ่ะผมเกิดในหมู่บ้านสวรรค์หน้า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไงเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรให้เราทำเนาะเราเดินต่อไปข้างหน้า ตรงนี้คือแบบเกิดการเจน เจเลตโลกนะคือมันน่าจะบั๊กนะ ผมพูดตรงๆวันนี้นะคือมันการเจเนเรตโลกที่ค่อนข้างจะบั๊กครับแต่ว่ามันสวยดีนะ ชอบนะ มันเป็นแบบ สวยดีอ่ะ ตามก็ตามบรรยากาศนะ ตามบรรยากาศของนั่นอ่ะก็ เป็นไบโอมมืดๆและนี่คือฟาร์มข้าวนะ อันนี้แบบอาจจะเคยเห็นฟาร์มข้าวแบบข้าวมันแตกกันไหมอันนี้คือฟาร์มข้าวแบบ โคตร เรียกว่าคือโคตรขั้นบันไดนั่นเองคือแบบ จะอยู่ตรงไหนนี่ไงนี่แหละอันนี้ขอผมต้องการเลย นี่ครับฟาร์มข้าวไม่สนที่ผมต้องการที่สุด สุดสุดสุดในหมู่บ้านนี้แหละคือมันแบบ ทำเป็นอาหารตอนต้นเกมได้โคตรดีเลยนะ ดีมากดีจริงๆเลยอ่ะชอบมากเลย ก็ไปดู ผมทำคลิปรีวิวเซิร์ฟเก่าที่ผมเคยเล่นเกมกับเพื่อนนะครับก็ ถามว่าไม่เล่นเพื่อนเหรอก็เดี๋ยวผมเล่นนะแต่ว่าตอนนี้คือไมค์ก็จะกากแมวนะ ก็ ช่วยดูคลิปสนับสนุนซื้อไมค์ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ ก็ค่อนข้างจะนั่นแหละ ฮะก็สนับสนุนซื้อไมค์ให้ผมกันด้วยแล้วกัน หรือว่าผมจะแปะลิงก์อะไรไว้ดี โอ้ยนอค้ามาทำไม สำคัญเลยเอาละ เราไปเตรียมแล้วเนาะ เก็บไปแล้วกัน เราไปเตรียมแล้วเราก็จะออกเดินทางกันไปที่ วัด นั่นแหละนะไอชิมเบนเด้งเธอ จะบีเลยครับก็คือข้าวขนมปังนี่ อ่ะนี่ไง ก็จำยศเลย เยี่ยมอ๋ออันนี้คืออาชีพแล้วครับหนึ่งอาชีพเมนนะก็จะเป็นไงค่าขนมปัง ผมว่าที่นี่มันดูไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แล้วจริงไหมจริงไหมคุณผู้ชม อ่ะโอเค เดี๋ยวขอสร้างอุปกรณ์ ดำเนินการก่อนเนาะ มันก็แบบมันก็เชิงที่ว่ามันค่อนข้างจะพื้นที่มันไม่ค่อยจะโอเคนะแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์หน้าซะด้วย คือมันอยู่ในสวรรค์หน้าไงแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอเค ถามว่าทำไมผมถึงเล่น Minecraft พอ Windows แทนที่จะเล่นMinecraft Java ครับผมก็ ผมเป็นคนที่แบบเล่น Bedrock ไงเลยไม่ค่อยจะได้ชินกับ Java เท่าไหร่เนาะ ก็มันไม่ค่อยได้ชินกับ Java เนาะ ของเริ่มเล่นมันจะเป็นอย่างนี้นะ คลิปนี้เราก็จะทำการ สร้างบ้านดีไหม อ่ะงั้นคลิปนี้จะเป็นการ สร้างบ้านหลังแรกในที่นี่เลยแล้วกันเนาะ ก็ตามชื่อคลิปตามชื่อช่องนะ building นะต้องมากับการสร้างนะครับ ก็ เป็นยังไงก็เดี๋ยวเริ่มต้นหาของกันก่อนเลยเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะสร้างบ้านได้ไหนถ้าสร้างบ้านได้ก็สร้างถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไปลงเหมืองกันเนาะ นี่นะผมขอเตรียมซัพพลายเออร์ก่อน ตอนแรกผมอาจแบบ gun and เรียกอะไรนะ gun and black powder แล้วผมไม่ ไปคิดมามันผมกลัว YouTube แบนอะ เกมมันก็จะโหดอ่ะนี่ไงรู้สึกพอแล้วครับมี stack นะครับ เป็น achievement เนาะ เป็น achievement สิไม่ใช่ achievement achievement ครับ achievement กับ achievement ต่างกันยังไง achievement นะครับใน Java คือ จะเป็นแบบสร้างโลกครับ ถ้าเป็นแบบสร้างโลกแล้วก็เล่นแล้วก็จะหาย เวลาที่เราเล่นแบบไม่ใช่เชิงหายนะจะเป็นการที่แบบรีใหม่ทุกครั้งในการที่เราสร้างแบบ แต่ว่าถ้าเป็นของใน Bedrock เขาจะเป็นระบบ achievement ก็คืออยู่ติดตัวมาตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่สบายนะ ก็ขออภัยอาจจะมีเสียงคล้ายๆชัดๆนิดนึงเนาะก็ นะผม ไม่สบายเนาะ นะก็เมื่อกี้นะมีคนส่งข้อความมานะ ก็นิดนึงอ่ะมีคน ส่งข้อความมาเพื่อนผมเองนะครับไม่ต้องใครนะ ทีนี้จะเป็นการสร้างบ้านนะครับส่วนคลิปหน้าน่าจะเป็นการลงเหมืองหาของผมอาจจะไปเล่นหลังไมค์มาก็แล้วกันเนาะ ก็ อาจจะมีแบบโหมด Creative ในข้างหน้าอาจจะเป็นชื่อว่า Build the Idea เนาะก็จะเป็นแบบ ได้ไอเดียไหนก็จะสร้างเลยนะครับอย่างเช่นแบบผมได้ แบบอยากได้ไอเดียสร้างบ้านด้วยบล็อกนี้บล็อกนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองสร้างใน Creative นะครับถ้าบ้านไหนถูกใจตัวผมเองหรือ ว่าถูกใจท่านผู้ชมคนใดก็บอกเดี๋ยวผมไปเอามาสร้างใน Survival นะแต่ว่าต้องใช้เวลาหาของ นิดนึงนะแล้วก็ ใครมองแถวนี้ ก็เราไม่ต้องกังวลเรื่องเตียงเลยเนาะก็สร้างแล้วก็ เป็นบ้านหลังแรกของเราก็น่าจะเป็นบ้าน ตอนนี้คือผมติดบินอะแต่ไม่มันแบบมันค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วผมต้องการหลีกเลี่ยงต้นไม้ที่มัน ขึ้นสูงๆเนาะเพราะว่าแบบมันค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเค นะครับนะ ทำไม แบบ คือคอมเมนต์เขาอยากให้ผมเล่น Minecraft เนาะก็เล่นตามเขาเลยนะครับ ก็ถ้าเล่น Minecraft แล้วก็กดไลค์ด้วยแล้วกันเนาะ กดไลค์ช่วยๆกันหน่อยนะ คือเพลงใน Minecraft เนี่ยฟังเพลินมากนะบอกตรงเลยว่าฟังนี่หลับเลยนะ อันนี้เรา คือแบบผมไม่ค่อยติดกับ Java แล้วเพราะว่าผมเล่น Bedrock มาตลอดแก ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูระบบ Achievement เนาะ ถามว่าอ้าวเล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้ระบบ Achievement เหรอเปล่าครับก็500กว่าชั่วโมงเนาะ ก็นั่นแหละนะ ก็เล่นน่ะนะ นี่อันนี้คือ Surviving อันนี้ครับผมมาเล่นนี่ Achievement ทั้งหมดเลยในนี้ นี่มีเท่าไหร่ยัดเท่านั้นเลยนะไม่รู้ไงว่ามันจะมีหรือเปล่านะอ่ะ อันนี้นะครับนี่ ถามทุไมอันนี้คือของใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น Blacksmith จะเป็นของต่างๆมากมายนะครับผมนะก็นี้คือ Time to Strike นะครับ ก็ตอนนั้นผมไม่ได้จริงจังอะผมเลือกที่นี่เป็นที่สร้างบ้านเลยแล้วกันเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะผม ขอ ดีกัน ไหนก็ละพอเราอาชีพแล้วกัน เป็นป่ะ อ้าว เยี่ยมเลย ก็มันไม่ขึ้น achievement ให้อะนะ แล้วผมเลือกสร้างบ้านแถวนี้กันเป็นบ้านไม้ครับเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆและที่นี่นะครับไม่มีครีเอทีฟเนาะ ว่าอย่างแรกเลยนะคือถ้าครีเอทีฟเลยนะครับ achievement จะไม่ขึ้นเลยนะก็ตอนที่ผมเล่นแบบเก่าแล้วก็ นี่คืออะไร คือมันแบบเก่าผมอะผมเล่นไงแล้วมันแบบมีครีเอทีฟไปบ้างอะไรบ้างไง เลยทำให้มันแบบ มันค่อนข้างจะ มันไม่ขึ้นอะเอาง่ายๆเลย มันเพราะมันไม่ขึ้นไงก็เลยแบบอ่ะเล่นซีซั่นใหม่ซีซั่นนี้ก็ตั้งชื่ออะไรดีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเราสร้างบ้านขนาด3x3 กันเนาะ ทำไมผมเลือกถึงบ้านขนาด3x3 ไปนะเพราะว่า ไม่เล็กครับเล็กอยู่ได้สบายครับผม ผมเลือกสร้างขนาด3x3 เพราะว่ามันอยู่ง่ายสบายครับและแถมไม่อย่างเลยนะไม่ต้องเรื่องมากเท่าไหร่ เป็นไม้ปอกเปลือก พังนะฮะ ก็ คลิปหน้าอาจจะเป็นแบบ คลิปหน้าจะเป็น building idea เนาะก็จะเป็นการมานั่งสร้างกับเพื่อนๆผม ที่ผมสร้างคนเดียวนะเพราะว่าอะไรอย่างแรกนะเพื่อนผมมันก็น่าจะไม่ว่างเท่าไหร่นะ เลยเดี๋ยวผมมานั่งสร้างคนเดียว แต่ว่าผมคุยกับเพื่อนนะ คลิปหน้าอาจจะมีเสียงรบกวนหรืออาจจะเป็นการเปิดแบบเดสก์ท็อปเปิดนู่นเปิดนี่ด้วยขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะกันนี่ เอาละครับอันนี้เป็นบ้าน เริ่มมีรูปเริ่มมีโครงนะแต่ว่า เราทำการสูงไปอีกหนึ่งบล็อกแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน ต่อตัวเลย เพราะว่ามันดูเตี้ยหน่อยนะบ้าน แต่ที่ก็รู้นะครับ ไฟเนาะก็ เดี๋ยวผมจะเอาไม้เผาไม้อันนี้คือบ้านของแรกเราแรกของเรานะจะเป็นการปิดหลังคาอย่างนี้ ในบ้านหลังง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า นี่เป็นบ้านหลังง่ายๆนะ โอ้ไม้หมดเลย บ้านหลังง่ายๆก็ต้องนี่นิดนึงเนาะครับ มันเป็นบ้านหลังง่ายๆที่แบบสร้างง่ายๆ ตั้งแต่อะไรมาเป็นบ้านที่แบบอยู่ได้สบายๆอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นมากกว่า ไม่เป็นบ้านหลังแรกที่ผมสร้างในเซิร์ฟนี้เลยเนาะ ผมจะไม่ปิดบ้านให้หมดแบบ นี่ผมมาเข้าประตูมาหนึ่งอันปุ๊บก็จะไปขุดหิน นี่บ้านหลังแรกของผมนะครับ ก็ ได้แค่นี้จริงๆนะก็ เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวผมไปตกแต่งบ้านในส่วนนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอเดินไปหาแบบ หินก่อนหรือว่าผมจะขุดดิ่งลงไป เดี๋ยวผมจะขอเดินหาแถวนี้ก่อน เราเจออะไร อย่างนี้ผมก็จะไม่ลงไปเนาะขึ้นไม่ได้ พูดเราเจอไบโอมหายากแฮะ เราก็ไม่เจอไบโอมหายากหรอกนะไบโอม ของ เหมือนผมจะเห็นอะไรสักอย่างนู้นเนาะ ผมตาฝาดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะอ่ะ ตอนนี้ผมอาจจะเรียกคูณ2ให้นะครับเพราะว่ามันแบบ กดช้านะแต่ว่าไม่เล่นคูณ2ก็ได้ฟีลอีกแบบเนาะ ก็ โอเค ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ทำไมแบบผมถึงต้องมาเล่นไม้ผมเล่น Minecraft อะเพราะแบบ เพราะผมเป็นเด็กนะผมต้องตรงๆกันแล้วว่าแบบ เล่นนะเล่น Minecraft นะ ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.10.13 มั้ง ผมไม่มาไม่ทันตอนแบบ ผมมาเล่นทัน 1.13 แล้วอะ เป็นแบบนั่นไปแล้วไงเป็นแบบ Ocean Update แล้วนะ ไม่รู้มัน Ocean Update หรือเปล่าผมเรียก Ocean Update เลยกัน งั้นผมเรียกว่า Ocean Update ไปก่อนแล้วกันเพราะผมจำ 1.13 ไม่ได้ครับ ก็นะครับ มันจะเป็น ก็ตั้งแต่ที่ผมย้อนทำความตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะผมก็เล่น Minecraft ไปแหละ เกมประจำถิ่นเลย เกมประจำถิ่นเลยนะเนี่ย แล้วก็เอา ไม้เผาไม้นะครับ แล้วก็ วางเตียงนอนครับ save เตียงครับผม ก็ เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านให้หลังใหญ่กว่านี้ด้วยกันเนาะ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันวันหน้า สัปดาห์หน้าเดือนหน้าปีหน้าหรือจะเป็นชาติหน้าก็เจอกันนะครับผมนะก่อนจาก มี achievement เด้งด้วย เจอกันครับผม